ครับผมต้องขอสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน EP ที่ 138 หน้าประปาปลวกแดงระยองเช่นเคยครับผม ช่วงนี้ยังไปไหนไกลไม่ได้นะครับน้ำยังไม่ลงนะครับผมเราล่อดูอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลหมายดอกกายแล้วไม่ค่อยจะมีลงนะครับ ถ้าเบ็ดคันสองคันก็น่าจะพอมีที่ลงนะครับนี่ผมเบ็ด17คันนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับผม
Okay.
มันก็ไม่มีที่ลงนะครับผมชอบตกเบ็ดเยอะๆครับผมหมายแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผม วันนี้มาลุ้นกันครับวันนี้เพิ่งมาลงเหยื่อเกือบ 11 โมงแล้วนะครับผม
Okay.
แล้วเรามาลุ้นตัวกันนะครับน่าจะประมาณช่วงบ่ายครับน่าจะกินอยู่แล้วเรามาลุ้นกันยาวๆกับเบ็ด17คันกับเหยื่อยืนเยอะสูตรหนึ่งครับผมวันนี้คอยติดตามรับชมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ ไม่ทันเมื่อกี้ ครับผม มาแล้วครับผม ปลานิลมาแล้ว มาแล้วครับผม ปลานิลไซส์โลครับผม สวยๆครับ มาครับนะกินแล้วครับ
ตอดอยู่เบ็ดท้าย ขอนี่นะกำลังจะวัดนะนั่นไงเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาละ ตอดแล้วนะฮะ วัดเลย เอาแล้วเอาแล้วเริ่มได้แล้วนะฮะเอาแล้ว ใหญ่ไหมครับ ไปดูกัน ตักไหม ฮะ
ตักเอง ตัวไม่ใหญ่ โอ้ตัวสวยอยู่ครับผม เห็นไหมดูดิ
ทางนี้
ฮะ
ไปทางนู้น ตรงนี้ก็ชัดหน่อย
Okay.
ตัวเล็กๆครับ มาแล้วครับ เอาไหมครับเอาแล้วครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับผม เหมือนไม่ตอดครับผม ครับผม สวยครับ นะครับเริ่มดึงแล้วครับ มีไซส์อยู่ ไม่ใหญ่มาก ครับผม โอ้โหนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ มาแล้วครับผม โอ้ โห ร่วงไปกันแล้วครับผม โอ้ ไม่น่าโชว์เลย โอ้ สวยๆเลยครับผม หมดแล้วครับตัวนี้ครับ โอ้ไม่รู้ว่ากินตอนไหนครับผมตะเพียนครับตัวเล็กครับ เล็กมาก ครับผมสวัสดีครับนานา FC ทุกท่านครับพบกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน EP ที่138นะครับวันนี้ครับวันนี้ลงเหยื่อไปทั้งหมด17คันนะครับก็พอได้ตัวไปนะครับได้ปลานิลปลาตะเพียนไปนะครับ วันนี้กินไม่ค่อยดีนะครับวันนี้นานๆจะกินทีส่วนใหญ่หลุดค่อนข้างเยอะนะครับผมกับหมายปลาปลาปกแดงและยองนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ ใน EP ที่138กับเหยื่อสูตรเยอะสูตรหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวลงชุดนี้ แล้วถ้าไม่กินก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้มาต่อที่ EP ที่139ใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวดูปลารวมครับผมท้ายคลิปครับผมก่อนจะกลับบ้านมาดูปลารวมกันครับผมกับ EP ที่138ครับผม วันนี้กินค่อนข้างยากกว่าทุกๆวันนะครับผม ก็ยังดีนะครับผมที่ยังได้พอได้ปลาตะเพียนนะครับปลานิลไซส์เกือบโลนะครับไปตัวหนึ่งครับ ปลาตะเพียนไซส์เกือบโลอีกตัวหนึ่งครับผม นอกนั้นก็เป็นตะเพียนแว้นนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน EP ที่138ครับ EP 339 140นะเจอกันที่ประปาปกแดง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Dup da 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 dup da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay. Alright, alright, alright.